เรื่องเล่า เด็กหลังวัด ตอน เวลาธรรม ยิ่งให้ บุญยิ่งเพิ่ม การให้ทานขั้นสูงสุด สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง การที่เราสามารถสร้างทานขั้นสูงสุด ให้เกิดมีขึ้นในตัวเราได้นั้น ถือเป็นการชำระจิตใจของเราได้เป็นอย่างดี ทานที่เป็นทรัพย์ภายใน ที่ทรงคุณค่าและสูงค่าที่สุด ก็คือ อภัยทาน เพราะแม้เราจะได้ชื่อว่า กระทำธรรมทาน สอนและแนะนำให้ผู้อื่น ได้กลับตัว ได้รู้ในธรรม มากเพียงใด แม้จะให้มาก โดยชักชวนคนไปฟังธรรม สักร้อยครั้ง หรือสั่งสอนคน ให้กลับตัวเป็นคนดีได้มากถึงร้อยคน ก็ได้บุญและอานิสงส์น้อยกว่าการให้อภัยทาน เวลาธรรมวันนี้ เรามาฟังพระธรรมเทศนา เรื่องอภัยทาน ทานอันสูงสุด จากหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุงกันนะครับ หากคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว เรามาฟังพร้อมกันนะครับ
สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และพระโยคาวจรทั้งหลาย เวลานี้เป็นเวลาธรรมะนะครับ
วันนี้ขอพูดเรื่องอภัยทาน คำว่าอภัยทานนี่เป็นกฎสำคัญของพระโสดาบันกับสกิทาคามี อืมพอรู้ถึงอภัยทานมันคือน้ำลายเอื้อกเมื่อวานนี้คนนั้นด่ากูนี่หว่าเนี่ยเห็นไหมเรานึกว่าเขาด่าเราแล้วเราให้อภัยช่างมันเถอะด่าไม่เจ็บปวดให้อภัยทานคำว่าอภัยทานหมายถึงการให้ทาให้อภัยเขาเป็นทาน ทานตัวนี้เป็นทานสูงสุดในพุทธศาสนา อภัยทานจะทรงได้จริงๆต่อเมื่อเป็นพระอริยเจ้าครึ่งหนึ่งของอนาคามี มีไหมเสครึ่งหนึ่งอนาคามีนี่มีคุณธรรมสองอย่างพ้นจากโสดาสกิทาคาไปแล้วนะที่มีตัดกามฉันทะกับปฏิฆะ กามฉันทะคือมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ กามารมณ์ ปฏิฆะคืออารมณ์ไม่พอใจ อนาคามีไม่มีสองตัวนี้ กามารมณ์ก็ไม่มีความไม่พอใจก็ไม่มี ทุกอย่างเป็นอภัยทานหมด ใครจะด่าก็ไม่ว่าอะไรใครจะว่าก็ไม่ว่าอะไรตามใจชอบ ถ้าเขาด่านี่ก็ด่าตัวเองเขาด่าในเมื่อเราไม่รับเขาก็ด่าตัวเอง ถ้ายิ่งด่าไกลๆเรายิ่งชอบเราไม่ได้ยินเขาด่าตัวเองอะไม่ได้ยินเอง ทีนี้การปฏิบัติกรรมฐานญาติโยมพุทธบริษัทว่าเบื้องต้นกันก่อน เบื้องต้นจริงๆที่แนะนำบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคน ใช้อานาปานุสติ เดี๋ยวอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ขวัญ ความจริงๆแล้วตามที่พ่อปานเคยสอนก็ดีพระพุทธเจ้าสอนก็ตาม ท่านจะใช้วิปัสสนาญาณก่อน วิปัสสนาญาณอย่างอ่อนนี่ใช้ก่อนนั่นคืออนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาสลายตัว คำว่าอนิจจังหมายถึงว่าทุกคนคนก็ดีสัตว์ก็ดีในโลกนี้ทั้งหมด วัตถุธาตุก็ตามทุกอย่างไม่มีอะไรเที่ยง มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีการเปลี่ยนแปลงทรุดโทรมเรื่อยไปในระหว่างกลางและมีการสลายตัวไปในที่สุดคนก็ตายสัตว์ก็ตายวัตถุก็พัง ไม่มีอะไรเหลือ ในเมื่อทุกอย่างมันไม่เที่ยงอย่างนี้เรามีความเข้าใจผิดคิดว่ามันเที่ยง ที่เรามีร่างกายอยู่ร่างกายมีสภาพจะต้องตาย เราก็ไม่คิดถึงความตายของร่างกาย ร่างกายจะต้องป่วยเราก็ไม่คิดถึงความป่วยของร่างกายร่างกายต้องแก่ทุกวันเราก็ไม่คิดถึงความแก่ของร่างกาย ในเมื่อความป่วยความแก่ความตายจะเข้ามาถึงเราก็มีความมีทุกข์ อนัตตาในที่สุดมันจะดึงไว้เท่าไรก็ตามมันดึงไว้ไม่อยู่มันก็ต้องตาย รวมความอาการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดี เป็นสัตว์ก็ดีไม่มีอะไรดี มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนในท่ามกลางมีการสลายตัวตายในที่สุด ก็คิดว่าการเกิดในมนุษย์โลกมันเนี่ยเมื่อเมื่อในเมื่อมันไม่เที่ยงอย่างนี้เป็นทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีก เราต้องการคือนิพพาน หลังจากนั้นก็ทิ้งอารมณ์นี้เสีย หันเข้าไปจับลมหายใจเข้าออกหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออกภาวนาว่าอย่างไรบ้างก็ตามใจชอบ เพราะคำภาวนามีเยอะไม่ห้ามกัน แต่ว่าถ้าไม่ชินกับภาวนาอย่างอื่นใช้ภาวนาว่าพุทโธ หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ ว่าการรู้ลมหายใจเขาออกก็ดีคำภาวนาก็ดี บางทีท่านจะนึกว่าเราจะทำสักสิบนาทีหรือห้านาทีหรือยี่สิบนาทีก็ตาม จงอย่าคิดว่าคำภาวนากับลมหายใจเขาออก มันจะทรงตัวตลอดเวลา สติสามารถจะคุมอยู่อันนี้ไม่จริง เราจะภาวนาไปได้นาทีบ้างสองนาทีบ้างอย่างเก่งก็สามนาทีบ้างเดี๋ยวก็คิดอะไรมาแทน จิตเพลินไปเรื่องอื่นไปอันนี้เป็นของธรรมดา พอเรารู้สึกตัวว่าจิตมันละเมิด ตามกฎที่เราตั้งไว้มันคิดเรื่องอื่นเข้ามาแทนแล้วก็เริ่มต้นใหม่จากหันกลับมาจับลมหายใจเข้าออกใหม่ ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกโทโทไปใหม่ ทีนี้ถ้าเออเกิดอารมณ์มันเครียดจริงๆอย่าฝืนให้เลิกเสีย ถ้าฝืนจะเป็นโรคซึมเศร้าพระพุทธเจ้าไม่ต้องการ การปฏิบัติต้องเว้นส่วนสุดสองอย่างคือหนึ่งอัตตกิลมถานุโยค เครียดเกินไป ถ้านั่งเครียดเกินไปนอนเครียดเกินไปใช้อารมณ์เครียดเกินไปอย่างนี้ใช้ไม่ได้ไม่เป็นถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ทางบรรลุมรรคผล จะไม่มีโอกาสทรงแม้แต่ฌานโลกี สองกามสุขัลลิกานุโยค กามะแปลความใคร่คืออยากได้เกินไป อยากจะได้ฌานที่หนึ่งอยากจะได้ฌานที่สองอยากจะได้ฌานที่สามที่สี่ที่ห้าที่แปดอะไรก็ตามเถอะ ถ้าอารมณ์อยากมีในขณะภาวนาพิจารณาอย่างนั้นไม่มีโอกาสได้ผล ต้องใช้มัชฌิมาปฏิปทา เพื่อความสุขของจิตเป็นสำคัญ คือกำหนดรู้ลมหายใจเข้ากำหนดรู้ลมหายใจออกเพื่อความสุขเป็นสำคัญไม่จิตก็เป็นสุขใช้ได้ มันจะเป็นฌานชั้นไหนช่างมันเราต้องการอย่างเดียวคือสมาธิคือจิตเป็นสุข จิตไม่นึกถึงเรื่องอื่นที่เราต้องการเวลานี้เราต้องการอะไรเวลานี้เราต้องการลมหายใจเข้าออก เราก็รู้ลมหายใจเข้าออก เวลานี้เราต้องการภาวนาเราก็รู้คำภาวนา แค่นี้ใช้ได้ แล้วต่อไปถ้าหวังมรรคผล ถ้าใช้ภาวนาจนกระทั่งจิตคลายตัว หมายความว่ามันชักจะเริ่มดิ้น มันจะเริ่มเคลื่อนเราก็เลิกภาวนาเสีย ไปใช้อารมณ์คิดแทนคิดอยู่ในขอบเขตก่อน ขอบเขตของการคิดก็คิดว่ามนุษย์โลกนี่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ให้ใช้ปัญญาพิจารณาเองให้ ตามความเป็นจริงแล้วคนทุกคนมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขจริง ที่เราคิดว่าสุขก็เป็นความเป็นการหลอกตัวเองเท่านั้นเองความจริงไม่มีสุข คนเรามีทุกข์ประจำอย่างความหิวเป็นทุกข์ความหนาวเกินไปเป็นทุกข์ความร้อนเกินไปเป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ความปรารถนาไม่ค่อยจะสมหวังเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์อย่างนี้เป็นต้น รวมความว่าทุกข์มันมีตลอดเวลา ตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายเราไม่เคยคลายความหิว เราหิวทุกวันนี้มันทุกข์ประจำใจ ในเมื่อมนุษย์โลกมันเป็นทุกข์แล้วมันทรงตัวอยู่ได้ไหม ก็ต้องถามตัวเอง ตัวเองก็คงจะบอกว่าได้ว่าจะทรงได้ไม่นาน พอหมดกาลหมดสมัยร่างกายมันก็พัง ทีนี้ในเมื่อร่างกายพังเราควรจะเกิดเป็นมนุษย์อีกไหมต้องถามตัวเองดูสิ ดินแดนอื่นที่ดีกว่ามนุษย์มีไหม ถ้าเราเคารพพระพุทธเจ้าเราก็ต้องยอมรับว่ามี นั่นคือสวรรค์ สวรรค์ดีกว่ามนุษย์มากสวรรค์ไม่มีความแก่ไม่สวรรค์ไม่มีความหิวกระหายสวรรค์ไม่ต้องอาบน้ำ ร่างกายไม่สกปรกสวรรค์ มีสภาพอย่างไรเกิดวันไหนรูปร่างเท่าไรอยู่เท่านั้นแต่เวลา และสวรรค์ไม่มีงานการอย่างพวกเราไม่มีการไม่มีเหนื่อยไม่มีการป่วยไข้ไม่สบาย แต่ว่าสวรรค์เป็นสุขจริงก็อยู่ได้ไม่นานหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ พรหมโลกก็เช่นเดียวกัน ดินแดนที่มีแต่ความสุขจริงๆก็คือนิพพาน
สำหรับการฟังในวันนี้ก็หมดเวลาเสียแล้วต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี
หากคุณผู้ฟัง ฟังคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกด ซับสไครบ์ กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ